ศิลป์ไทยเพื่อไทยท่านแรกจะเป็นใครไปซะไม่ได้ นอกจากผู้ใหญ่บ้านไทยค่ะอาจารย์อภิชาติดำดีค่ะ
ผมขอยืนยันจากประสบการณ์ของผู้ใหญ่บ้านที่ได้ทำการเดินทางออกตรวจท้องที่และตรวจที่ท้องมาทั่วประเทศ นะครับผมหมายถึงท้องไร่ท้องนานะครับยืนยันด้วยความภาคภูมิใจนะครับว่าเมืองไทยเราเนี่ยนะครับ เอ็มมีชิงมีชาบ <laughs> เดี๋ยวผมนั่งพับเพียบดีไหมเนี่ยนะฮะยืนยันเลยนะครับว่า เมืองไทยเราเนี่ยร่ำรวยไปด้วยงานศิลป์จริงๆไม่ว่าจะเป็นงานศิลป์แขนงใดก็ตาม ไล่ดูมานะครับตั้งแต่วรรณศิลป์
ค่ะ
นาฏศิลป์
ค่ะ
ดุริยางคศิลป์
ค่ะ
วิจิตรศิลป์ ทัศนศิลป์ หัตถศิลป์รวมกระทั่งการเป็นหนี้เป็นศิลป์ มีแต่ศิลป์ไทยเท่านั้นแหละครับที่จะทำให้เราอยู่รอดปลอดภัยจากหนี้สินได้ทุกวันนี้คนไทยเราต้องเลี้ยงนกเขาไว้สะกิดเตือนใจ แนะนำให้เลี้ยงกันสองสายพันธุ์ครับสายพันธุ์ไทยกับสายพันธุ์ต่างประเทศ เพราะอะไรครับตื่นมาเช้าๆนกเขาจะขัน เป็นปกติของนกเขาครับ เช้าๆจะต้องขัน ถ้าเช้าๆแล้วนกเขาใครไม่ขันแสดงว่ามีปัญหา นกเขาสายพันธุ์ไทยเนี่ยมันก็จะขันออกเสียงว่ากูกู้ กูกู้ กูกู้ เลี้ยงสองสายพันธุ์สายพันธุ์ต่างประเทศมันก็ขานแล้วว่ากู้กู กู้กู กู้กู กู้จนกว่ากูไม่มีให้กู้ เอาละครับ แต่อยากจะให้มั่นใจกันว่าถ้าเรารู้จักศิลป์ไทยและซาบซึ้งกับศิลป์ไทยเราจะรอดพ้นจากการเป็นหนี้เป็นสายเป็นศิลป์ได้เพราะทุกวันนี้ศิลป์แขนงต่างๆนี่ถูกมัดรวมไว้ด้วยเส้นด้ายสายศิลป์ ลมหายใจรวยรินเต็มทีแล้วต้องมาย้ำอีกครั้งว่าความงามของศิลป์ไทยแขนงต่างๆนั้นมีอะไรบ้างเริ่มจากวรรณศิลป์ ศิลปะความงามแห่งภาษาไทยนี่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ไม่ต้องดูอื่นไกลแค่คำไทยธรรมดานะครับบ่งบอกถึงลักษณะอาการอย่างชัดเจน ถ้าลงว่าสระเอแล้วรับรองว่าไม่มีอะไรตรงเช่นเก เข เซ เฉ เป เย เห เล ยกเว้นอันเดียวเดดันตรง เห็นเสน่ห์ของวรรณศิลป์ไทยไหมครับขออนุญาตยกตัวอย่างงานของครูบาอาจารย์ งานวรรณศิลป์ไทยนั้นสามารถถ่ายทอดเป็นภาษาต่างประเทศได้อย่างงดงาม และสามารถเอาฉันทลักษณ์ของวรรณศิลป์ไทยบังคับภาษาต่างประเทศได้ งานชิ้นนี้ครับโคลงโลกนิตบอกฝูงชนกำเนิดคล้ายคลึงกันใหญ่ย่อมเพศผิวพรรณแผกบ้าง ความรู้อาจเรียนทันกันหมดเว้นแต่ชั่วดีกระด้างห่อนแก้รือไหว ท่านอาจารย์หม่อมราชวงศ์เสนีปราโมทถอดความเป็นภาษาอังกฤษด้วยฉันทลักษณ์ของโคลงสี่สุภาพเหมือนเดิมเป๊ะเลยว่า Born men are we all and one Brown black by the sun culture Knowledge can be one alike only the heart differ from man to man
นี่
เป๊ะเลยครับ
ศิลปะของไทยเนี่ยบรรพบุรุษของเราสอนกันมาสืบทอดกันมานานมากก็คือเน้นคำว่าอะไรรู้ไหมครับต้องประณีตละเอียดรอบคอบมีความละเอียดละออเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยศิลปะเราจะสังเกตเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นผลไม้เราเอามาแกะสลักนะฮะลวดลายของการแกะสลักไม้การเขียนลายไทยทุกอย่างจะต้องละเอียดละออประณีตไปหมดเลยอันนั้นเราเห็นเป็นรูปธรรมแต่จริงๆแล้วเราเอามาเป็นนามธรรมได้ด้วยนะครับก็คือเอาศิลปะหรือว่าศิลป์ไทยนี่แหละมาใช้ในชีวิตประจำวันยกตัวอย่างคำว่าละเอียดละออรอบคอบนี่นะครับยุคนี้ยุค IMF กระเป๋าแฟบกันหมดหลายคนอาจจะตกงานแต่ก็อย่าเกี่ยงงานแล้วจะไม่ตกงานนะครับถ้าเผื่อไปสมัครงานอย่าลืมใช้ศิลปะของไทยในการสมัครงานด้วยนะครับเริ่มต้นทีเดียวลายมือบรรพบุรุษของเราสอนให้เขียนอย่างเรียบร้อยสะอาดนะครับเพราะฉะนั้นเขียนค่อนบรรจงอย่าเขียนแบบไหนรู้ไหมครับบางคนหวัดมากคนที่จะรับสมัครเห็นลายมือปุ๊บส่งกลับไปให้ครูหรือว่าอาจารย์ที่ปรึกษาเซ็นรับรองว่าใช้มือเขียนจริง เพราะไม่แน่ใจว่าใช้อะไรเขียนนะฮะ ต่อมานะครับก็คือถ้าเผื่อใบสมัครนั้นมีคำภาษาอังกฤษบรรพบุรุษเราบอกว่าจะเรียนอะไรต้องเรียนให้รู้ซึ่งอย่างจริงจังเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษระวังนะครับไม่รู้ไม่แน่ใจอย่ากรอกบางคนเนี่ยเขามีคำว่า name นะฮะชื่อนะครับ first name ชื่อต้นเอาใส่ลงไป last name นามสกุลใส่ลงไปมาถึง middle name ฝรั่งมี middle name คือชื่อกลางแต่คนไทยไม่มีบางคนใส่อะไรรู้ไหมจิ๋ม
เออ
ตาม
เออ
แอคำว่า middle name ไม่ได้หมายถึงชื่อเล่นนะครับหมายถึงชื่อกลางซึ่งคนไทยไม่มีต่อมาอย่างคำว่า
อะไร
sex เนี่ยนะครับรับรองว่าหลายคนทีเดียวกรอกผิดคำว่า sex เห็นปุ๊บอุ้ยตายแปลว่าอะไรมาถามกิจกรรมส่วนตัวของฉันเหรอบางคนหน้าแดงแล้วก็กรอกลงไป never เคยมีผู้ชายบางคนมาสมัครที่ที่ทำงานของผมช่องคำว่าเซ็กซ์มันกระมิดกระมีเขียนลงไปเลยนะ once a day เขาไม่ได้ถามอะไรอย่างนั้นเลยไม่เอาไม่เอานะครับแล้วก็จะแต่งตัวเข้าไปเนี่ยก็ต้องระวังนะครับแต่งตัวไปอย่างเหมาะสมนะครับมีศิลปะไทยบอกเอาไว้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งกายเนี่ยบรมครูสุนทรภู่เขียนสุภาษิตสอนหญิงอย่างเป็นศิลปะสอนถ่ายทอดออกมาอย่างเป็นศิลปะนะครับเขียนบอกว่าจะนุ่งห่มดูพอสมศักดิ์สงวนให้สมควรรับพักตามศักดิ์ศรีจะผัดหน้าทาแป้งแต่งอินทรีย์ดูชวีผิวเนื้ออย่าเหลือเกินก็คือดูให้เหมาะสมกับเราผมเคยเจอคุณผู้หญิงบางคนตัวอาจจะไม่ค่อยสูงนักนะครับมาสมัครงานกลัวจะตกความสูงใส่ส้นสูงสูงมากอารมณ์ส้นตึกคอนโดเลยเพื่อใส่สูงอย่างนั้นขึ้นไปปุ๊บนะครับเกิดอะไรขึ้นเมาความสูงถ้าเดินปกติต้องเดินแบบบุคคลเดินธรรมดาอย่างสง่างามนี่เปลี่ยนจากคนเป็นนกฟลามิงโก้ หมดเลยไม่รู้จะรับมาทำอะไรเนี่ยไม่แน่ใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดในประเด็นนี้ก็ต้องมีระวังต่อไปอีกนะครับแล้วที่อยากจะพูดถึงก็คือเมื่อไปสมัครงานแล้วเนี่ยครับศิลปะอีกอย่างหนึ่งก็คือแม่พลอยฝากไว้แป๊บหนึ่งนะครับ หนูเพชรประธานโทษหนูเพชรนะครับก็คือมาตรในการไปสอบสัมภาษณ์นะครับต้องสง่างามอย่างที่บรรพบุรุษไทยเราสอนมาเลิกสักทีครับไอ้อากัปกิริยาท่าทางที่ไม่เหมาะสมไม่ว่าจะเป็นล้วงแคะแกะเกาหาวยักโยกถอนค้อนกระพริบ10 อย่างห้ามทำบางคนล้วงอย่างไรนะครับเดินเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ไปถึงปุ๊บยืนล้วงกระเป๋าแล้วล้วงแล้วจับที่นี่นะฮะแล้วปรากฏว่ามันไม่ได้ล้วงเฉยๆมันทำอย่างนี้ ไอ้เราก็ไม่รู้มันล้วงอะไรของมันอยู่ นี่ผมก็จับของผมอยู่สนุกดีเหมือนกันนะครับก็คือ
เซอร์เซนเซอร์เซนเซอร์อ๋อสุดท้ายก็จะเอาอันนี้มาอวดเขา
พวงกุญแจพวงกุญแจพวงกุญแจนะครับอย่าเท่านั้นเองแล้วบางคนมีผู้หญิงขอเติมแป๊บเดียวก็คือใส่เสื้อแจ็คเก็ตไปแล้วล้วงยังไงรู้ไหมทำอย่างนี้แล้วเวลายืนคุยกับใครๆกระพือนะมีคนถามแม่เพชรไอ้นั่นไปทางไหนไปทางโน้นค่ะฝ่ายประชาสัมพันธ์ไปไหนไปทางนี้ค่ะประธานโทษคนหรือนกเนี่ยมันไม่ใช่ศิลปะไทยเลยครับ
โอ้โห
ขาดอะไร อ๋อกระโปรงอ๋อเข้าใจเข้าใจอ๋อเข้าใจ
พี่มาทำนี่
จาก
เล็กดวงหทัยใช่ไหมเนี่ย
ใช่จากนักเขียน
โอ
จากผู้กำกับละครเวที
้ เหรอ
มาเป็นนักพูดได้
เออ
ชั้นเยี่ยมด้วยสิน้องเล็กหทั
เออ นะเป็นเขาเรียกเป็นคนที่ขำอยู่ในตัวเลยนะเป็นลักษณะของคนที่อารมณ์ก็ดีอยู่ในตัว
ยดวงหทัย ใช่ เสียงก็ขำขำนะ
เออ
ตอนนี้หายหน้าไปคิดถึงแล้วว่าสิอยากรู้ว่าอยู่ตรงไหน
เขาครอบครัวศรัทธาทิพย์ไงมีพี่น้องก็อยู่ในแวดวงนี้หมดเลย
พี่น้องเขาอยู่ในวงการนี้หมดเลยตอนนี้ก็
ทั้งหมดเลยนะ
หายไปจากวงการนี้ทั้งหมดเลยเหมือนกันมันหมดยุคเนาะ
พี่ แอ้ไปได้อาจารย์เฉลิมชัยมาจากไหนเนี่ย
ก็ไปโฉบมาแล้ว
ตอนนั้นยังไม่มีวัดลำคุณนะผมเชื่อว่ายังไม่มี
ยังไม่มีแล้วตอนนั้นน่ะเหลิมจะบอกว่าพี่ผมจะพูดอะไรผมพูดไม่ได้
เหรอ
นะพูดได้ชื่อพี่สินะไปเหอะ
เหรอ
แล้วจะเอาหัวข้อเกี่ยวกับวัฒนธรรมศิลปวัฒนธรรมโอ้อันนี้ผมถนัดน้ามาแล้วกันแต่4
อืม เออ
นาทีเท่านั้นนะ
เออ
ผมพูดไม่ได้4 นาที
พอถึงเวลา
พอถึงเวลาเข้าโอ้โหต้องไปตัดต่อเลยต่ออะไรมันทั้งนั้น
โอ้โห
แล้วท่าของอาจารย์เฉลิมชัยเห็นไหม ตั้งแต่นั้นเป็นอย่างนี้ไม่รู้ว่า <laughs> เวทีนี้สร้างเฉลิมชัยให้มีลีลานี้หรือเปล่า พอเริ่มเกิดจากเวทีนี้ในเรื่องท่าทางอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้นี่แหละเขาเลยล่ะเพราะฉะนั้นอาจารย์เฉลิมชัยเป็นอย่างนี้มานะ
เออ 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 ไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้เสแสร้งเขาเป็นอย่างนี้เข้ามาตลอด
ไม่ได้มาแสดงหน้าฉากหน้าวัดไม่ใช่นะ
ไม่ใช่เลย
เพื่อปกป้องและจรรโลงศิลปะ
อืม
ถึงพลิกถึงขิงถึงใจเลยของอาจารย์
คือไอ้วันนั้นเนี่ยที่เราพูดถึงเรื่องศิลป์ไทยเพื่อศิลปะไทยเพื่อไทยเนี่ยนะเพื่อจะบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ขายได้ถูกไหม
ขายได้นี่แล้วเมื่อกี้ตอนเกริ่นเข้าอ่ะทำไมศิลปะฝรั่งเพื่อไปทางประชารัฐคือไง
ไม่ใช่ผมบอกว่าศิลปะไทยเพื่อไทย
ฮะ
แล้วศิลปะฝรั่งเพื่อพลังประชารัฐเนี่ยนะเพื่อจะบอกว่า
ทำไมเอาการเมืองมาเกี่ยวคะ
ณวันนี้มันเปลี่ยนไปแล้วไงเพราะศิลปะไทยถ้าไปบอกเพื่อไทยเดี๋ยวหาว่าเราเชียร์ฝ่ายค้านอย่างเดียวเพราะเพื่อไทยไง
พี่ตั้งมาก่อนนะ
อะ
พี่ตั้งชื่อนี้มาตั้งแต่ปี 2541
ก็เลยตั้งชื่อศิลปะฝรั่งเพื่อพลังประชารัฐเพื่อจะได้สมดุลไง
แล้วตอนนี้เขาเอาไปตั้งชื่อพรรคอ่ะเขาไม่จ่ายค่าลิขสิทธิ์พี่เลยอ่ะ
ก็ไม่ต้องตั้งไม่ต้องใช่หรอก มันเป็นคำทั่วไป
เปล่าพี่คิดมาก่อนนะ
เอาเถอะหน้าไม่เป็นไรหรอกปล่อยเขาไปเถอะ
ทวงสิ อ๋อแล้วนี่ศิลปะฝรั่งเพื่อพลังประชารัฐอ่ะทีนี้ศิลปิสู้ซ่าไอ้ศิลป
เออ ศิลปิมีที่ไหนศิลปิเพื่อประชาธิปัตย์อะไร
<laughs> ะสู้ซ่า อะไรอย่างนี้มันตายเลย
เออใช่ไหม
ใช่ไม่เอาไม่เอาการเมืองไม่เอา
เหรอ
โอ้ยเรื่องลกหูไม่เอาไม่เอา
อะไรศิลปินี่พี่ก็หลุดมานี่เห็นน้องลิซ่าหรือเปล่า
ศิลปิ ทำไมอยู่
น้องลิซ่าเนี่ยนะอะไรเขาเต้นเขา cover เพลงไง
อาจารย์
โอ้โหนี่ดังมากน้องลิซ่านี่ดังในวงไอ้แบ็คพิงค์อะ
แล้ว แล้ว
เลยว่าเต้นนี่ ฮะ
ฮะ
หนีบอีปี้อีปี้อะไรกันเนี่ยนะ <laughs> หนีบอีปี้โอ้โหดังจริงๆวันนี้นะ
ก็ไอเรื่องอย่างเงี้ยมันดังเร็ว
ไม่ใช่มันเป็นเพลง cover เพลงอีสานนะ
อาจารย์
ใช่ไหมคือปูมันไปหนีบ
แล้วอาจารย์ก็ช่างดูนะไอเรื่องอย่างเงี้ย
อีกะปิอะนะแต่เขาเรียกสั้นๆหนีบอีปี้อีปี้
ฮะ ปิปิปิ
<laughs> โอ้ก็น่ารักดีนะ
ซึ่ง แต่ก็เด็กไง
เออ
ถ้าลองพี่ไปร้องสิ บอกคนจะบอกแช่งเลยบอก
เออ
หนีพี่ตายไปเลยยายเอ้ยยาย
เออ
เอามาพูดถึงเรื่องเราใช่ศิลปะไทยเพื่อไทยคือหมายความว่าเพื่อไทยเนี่ยไทยไม่มียอยักษ์เพื่อความเป็นไทยเป็นอิสระมีความโดดเด่นมีอัตลักษณ์
เดี๋ยวมีอีกตอนหนึ่งนี่นะ เพื่อความเป็นไทย